เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ผมกำลังรอพนักงานนะครับ เปิ้นเดินทางมาว่าเขาจะถามว่าลูกฟุตบอลน่ะที่น้องๆเปิ้ลน่ะเอาเตะกับที่โรงเรียนน่ะ มันเป็นลูกฟุตบอลไซส์ขนาดไหน เนื่องจากว่ามันมีหลายไซส์เหลือเกินเฮาเลือกบ่ถูกนะครับ เดี๋ยวรอทางพนักงานเปิ้นมาแป๊บหนึ่งครับ จะได้ทำการเลือกไซส์ลูกฟุตบอลถูก เราเดินทางเข้ามานะครับ อยู่ในบูธของไม้แบดมินตันนะครับ ที่ดีแคทลอนสรุปเลยนะครับ ทีแรกว่าจะซื้อแยกเนาะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย มันยี่ห้อเดียวกันเลยมั้งวะพี่ นะครับ คือมันยี่ห้อเดียวกัน แต่ว่า มันมีไม้แล้วมันมีที่เก็บแล้วมันมีลูกผู้ตัวนะครับ ก็ตกอยู่ชุด 450 บาท ก็เหมือนที่ผมตั้งไว้อะบ่เฮือเกินนะครับ ก็ เอา2ชุด นะครับ เดี๋ยวเอาไม้แบดมินตันอีก2ชุดนะครับ เอาให้น้องๆไปเนาะเอาให้น้องๆไปได้เล่นแล้วก็น้องแล้วตัวเขาก็ฮักษาตัวเนอะ <laughs> ซื้อก็ซื้ออย่างดีขึ้นนะ ก็ประเด็นนี้นะครับเนาะได้ไม้แบดมินตันไปแล้วนะครับ2ชุดนะครับ แล้วก็ได้ลูกฟุตบอลอีก5ลูก นะที่ดีแคทลอนนะครับ ตอนนี้ตะกร้อเนี่ยได้ไปแล้วนะครับเนาะ ตะกร้อได้แล้ว ลูกวอลเลย์บอลได้แล้ว ลูกบอลได้แล้วลูกวอลเลย์บอลได้แล้ว เหลือไม้โดดถ้าได้ไม้โดดสัก2อัน ไม้กระโดดไป เดี๋ยวเราไปเอาไม้กระโดดแหม2อัน พี่น้องครับ อันนี้คือสตางค์ของหมูเฮาเนอะที่อันพี่น้องไปแล้วครับ ที่พี่น้องออมตังมานะครับเนอะที่ว่าผมจะเอาไปเฮือละออนที่โรงเรียน ดอยเวียงผาพิทยาเวียงป่าเป้านะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงนะครับโซนของไม้กระโดดเชือก ไม้กระโดดเชือก100 ปลายปอแปง150 บาทผมขอ2อันครับพี่เลือกมาผมเลย2อัน เอาสีเขียวสีแดงได้ครับ โอเคครับ สรุปตอนนี้นะครับเนาะเขาได้ไม้กระโดดเชือกแหม2อัน ก็คิดว่าน่าจะครบแล้วนะครับ นี่นะครับ น่าจะครบแล้ว ลูกบอล5ลูกนะครับ ชุดไม้แบดมินตัน2ไม้กระโดดเชือก2ตะกร้อได้เจ้าละ3แล้วก็จะมีลูกบอลเลย์บอลถึง3โอเคครับ อ๋อนี่ไอเมืองปายไอเมืองปายขอบคุณนะครับผมไอเมืองปายเปิ้ลมือไอหอมมาราธอนนะครับเป็นไอหอม ลูกตะกร้อ3อันนะครับเนอะแล้วก็ที่สำคัญเราได้ลูกวอลเลย์บอลแถม4อัน พร้อมกันทั้งหมดครับนะครับขอบคุณนะครับผมเนี่ยบุญของท่าน นะครับขอบคุณครับ พร้อม เรียบร้อยนะครับ ก็ นี่แหละครับผมเป็นกิจกรรมที่ต้อมกับชายดำทำโดยตลอดนะครับฮอบสตางค์กันครับคนน้อยๆแต่สุดท้ายแล้วเราก็ทำภารกิจจนเสร็จครับได้แล้วไหม จงภูมิใจครับสตางค์เฮาเขา นะครับสตางค์เฮาเขาเนี่ยนะครับทำกิจกรรมครับผมชอบเงินเลยครับมา นี่แหละครับ เก็บคลิปนี้นะครับเอาไว้ให้พี่น้องผมได้ดูนะครับ FCTKD Enduro Thailand นะครับพี่น้องผมที่ออมเงินกันมาเนอะ นะครับเงินของท่านนะครับตอนนี้กลายเป็นของไปแล้วนะครับ บุญของท่านทั้งนั้นแหละ แล้วจากนี้ไปนะครับต้อมกระชายดำจะรับหน้าที่นะครับในการนำของเหล่านี้นะครับเอาไปส่งให้น้องๆบนยอดดอย และอยู่ที่ดีแคทลอนครับขอบคุณครับผมพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะทำการส่งมอบของให้น้องๆเนี่ยวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายนนะครับ ดอยเวียงผาพิทยาเวียงป่าเป้าครับผม นี่นะครับ
อยากให้ คุณหันมอง
มาขั้นตอนต่อไปครับจ่ายตังค์ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ต้อมจะจ่ายตังค์แล้วเนอะ
ยามร้อนแสนร้อนยาม
นี่นะคะ ครับผมนี่นะครับจ่ายเลยค่ะ
ก็หนาวถึงใจ
อ๋อเบอร์นะครับพี่น้องทุกท่านนะครับอันนี้คือตังค์ของพี่น้องนะครับ ก็ตอนนี้ที่ทำการเคลียร์เงินครับก็จะมีชุดไม้แบดมินตันนะครับ2นะครับชุดลูกบอล5นะครับขอบคุณครับ นะครับอันนี้ผมเอาแบบ สวยๆให้น้องๆเลยแหละ ครับลูกบอล5นะครับแล้วก็จะมีไม้กระโดดเชือกนี่อีก2ป่ะเดี๋ยวต้องเคลียร์ตังค์ครับผม บุญของพวกเรานะครับพี่น้อง นะครับบุญของพวกเรา2350โอเคครับนี่จ่ายตังค์มัน ก็ตอนนี้นะครับทำการจ่ายเงินเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเงินของพี่น้องเรานะครับทั้งหมดในรอบเนี่ย 2,000 กว่าบาทเกือบ 2,500 แล้วแหละมันก็คือเงินของพวกเราแหละ ขอบคุณที่เทียแสนสวยนี่ครับเดี๋ยวเข้าไปดูในเพจนะจ้าต้อมกระชายดำเดี๋ยวให้เปิดดู นี่ครับต้อมกระชายดำ TKD นะครับก็จากนี้ไปนะครับผมก็จะเป็นหน้าที่ของผมต้อมกระชายดำนะครับ ทำการส่งมอบนะครับอุปกรณ์การกีฬาให้กับน้องๆนะครับดอยเวียงผาพิทยา เรียบร้อยครับ
ยามร้อนแสนร้อนยามหนาว ก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูปุบเสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกล สบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจ